อยู่แล้วมันเพื่อกันอยู่แล้วทุกวันรวมเอาตั้งสี่โมงเย็น มาสี่โมงเย็น เออ เป็นสายไฟอยู่แล้วจะไปรวมกันบอกเลย
ไม่ได้ฟัง
โอปัสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังโฆปโมสุโข อนิจจาวัตสังขารา ธรรมิโน อุปาทิตวา เตสังโฆ อาทิรังวัตยังกายโยปัตวิงอภิเสสติ ยุโตอเปตวิญญาโนนิรัทังวะคลิงครัง อาทิรังวัตยังกายโยปัตวิงอภิเสสติ ยุโต อาทิรัง วัต วิงอภิเสสติยุโต นิรัทังวะคลิงครัง อาทิรังวัตยังกายโย สติยุโต อาทิรังวัตยังกายโยปัตวิงอภิเสสติ ยุโตอเปตวิ ญญาโนนิรัตังวะกลิง ลังสาธุ เดี๋ยวถวายดอกไม้ตรงนี้ เดี๋ยวลงลงลงนี่เนี่ยเดี๋ยวพระขึ้นก่อน มาลงรวมกันลูกเดี๋ยวมันด้านยืนด้านหน้านี่เออใส่รองเท้ามาอยู่ด้านหน้าพระนี่ เออไป ไปเลยไปเดินไปให้พระขึ้นแล้วก็ถวาย กี่คนก็ได้เอายืนใส่รองเท้าไปลูกเออ เอาเลยเป็นคณะนั่นแหละเอา ข้างหน้าก็ยกรอข้างหลังด้วยพร้อมๆกันเออ เอาพร้อมๆกัน เอาพร้อมกันนะสาธุอ่ะไปกรวดน้ำ เดี๋ยวจะประชุมเพลิง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวัตมิจจตุสัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา อิมินาอุติเส อิเมตังตาปะตัตตาเทวมนุษย์ ยาวะจีวังจุติสุตังอรหังจุติสิบนิ้วสัญญวาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าท่านท้าวตึงไตรพระอินทร์นารายณ์เจ้าท่านท้าววัฒนัย ตั้งใจทำบุญให้ทานกรวดน้ำจะจะแผ่ไมตรี อธิษฐานแผ่กุศลไปภาคเบื้องบนทุกชั้นวิมานชั้นไตลงไป บาดาลนอกขอบจักรวาลครูอาจารย์บิดามารดาญาติวงคงคาทั่วครบ ท่านรักษาจบในโลกาทั้งเพชรลูกันท่านมีฤทธีธรณีคงคา บุญท่านศรัทธาบวงสรวงเทวาทั้งปวงช่วยโมทนา ทิพยานทำบุญให้ทานตั้งใจปรารถนาพระภูมิพระพายพระนาคเลือกายทุกยันตุเตตา กาดบานโพธต่อป่วยเหวพาเจ้าไพรเจ้าป่าเจ้ากงคารี กวดน้ำจะจะแผ่ไมตรีพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารนั้นท่านมีฤทธิ์พระพุธพฤหัสบดี เสารีทั้งเจ็ดองค์นี้รักษาแดนไกลพระราหูพระเกศทานภูวิเศษกวดน้ำส่งไป ท้าวเวสสุวรรณพระการเจ้าบัญชีใหญ่กรวดน้ำแผ่ไปทั่วทุกเทวาขอน้ำใจท่าน บริสุทธิ์ในพระพุทธศาสนาบำเพ็ญบุญญายิ่งยิ่งขึ้นไปศัตรูหมู่มารแผ่ไปกาปรา มีติสมัยยาโภกเวรกรรมคุ้มโทษคอยภัยภายนอกภายใน แห่งท่านจะแม้ชีวิตสู่ขอให้รุ่งรู้กาการปริยานขอ องค์พระศรีอานวินิพพ
นะปัจจโย อายัญจะโคตาขินาทินนาสังฆามิสุปฏิทิตาทีกรัตตัง ยาตถานะโสอุปกาปฏิโตยาติธรรมโมจะอายังนิตาติโต นะโมจาจกตาวุลาลาภลันจะปีโขนมโนปฏินังตมเมหิปุญญัง อนาปกานิรัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาทุกโรคาพยา โสกาสาตุตุปัส